สวัสดีฮะวันนี้พบกับผมนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกนี่วันนี้ตอน Into the Wild จะพามา Survivor นะฮะแต่อันเนี้ยเฮ้ย อันนี้โปรญี่ปุ่นโปรญี่ปุ่นนี่ น้องบอล
สวัสดีครับ
อันนี้เต็มตัวยังเป็นน้าเต็มตัวยัง
เป็นโปรไดว่า
เป็นโปรไดว่า
โปรไดว่าดูคันดูลอกได้
ไม่ใช่โปรไดว่านะคือไปซื้อของเขาเยอะมากเขาเลยให้เป็นโปร
เราตั้งเองเราตั้งเองเราตกไม่เก่งหรอกแต่เราตั้งชื่อเอง
นะ หมดมาเยอะแล้ว เอ้ยไม่เป็นไรตกไม่เก่งแต่ตกบ่อยอ่ะ
เออ
แต่เหมือนต่อยไม่เก่งแต่ต่อยไม่หยุดอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมาหาปลาธรรมชาติกัน
อ่า
มาแคมปิ้งนี่ครับเราก็นวดลำนี่นะครับผสมน้ำมาดูกันครับ นวดพอหมาดพอนะพอหมาดพอ นี่นะครับเอาให้แบบจับเป็นก้อนปั้นอย่างนี้ได้ นี่เพราะเราจะวันนี้เราจะใส่ตะกร้อนี่แล้วเราก็จะล่อมันด้วยเม็ดโฟมสัก2 เม็ด อ่ะ เดี๋ยวผมขอนวดเหยื่อแป๊บนึงแล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวเรามาตกปลากันนะครับ แล้วกูตามหาข้อปลาช่อน
รู้ว่ามึงไปหากั๊ก
น้ายูไปแล้วนะคะ ไปตามหาคอกปลาช่อน
ครับเมื่อกี้ก็ตามไปตีคอกมา แต่ดูแล้วเหมือนคอกอ่ะมันจะใหญ่เกินไปแล้วตัวของลูกมันไม่แดงแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถึงจะมีหรือไม่มีตัว มันก็จะไม่หวงเท่าคอกที่ยังตัวเล็กๆอยู่ พูดอะไรก็ได้ให้ปลาไม่แดกไง
พี่บอลรีเสียงให้หน่อยดิ
นี่
อุ้ยเหมือนในนี่เลยอะ
อาหารวันนี้ <laughs> เราจะต้องดำรงชีวิตแต่จริงๆแล้วเราซื้อของมาเพียบแล้ว โอ้ พอได้อยู่ เฮ้ยกูไปได้กูไปได้
มันไปตรงนู้นไม่ได้เรือมันไปตรงนู้นแล้ว
ต้องลงอ่ะ
เฮ้ยลงก็ลง
มึงถอดเสื้อผ้าโยนมันไป
เฮียแล้วมันไปได้ยังไงวะ เรือหายครับ
โอ้
ไอ้กูอยากเยอะตัวนี้ว่ะไอ้เหี้ย
บอกให้ผูกให้ผูก
เรือพี่โอ๊ตเกือบไปแล้ว ไอ้เหี้ยอย่างปาน แล้วถ้าไม่มีคนดูนี่หายเลยเนี่ยเฮ้ยติดปลาปะเนี่ยว่าแล้วบอล ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น มีดึกๆป่ะ ไอ้เหี้ยมันเหมือนมีปลาดึงนะตอนแรกอ่ะ ค่อยๆค่อยๆแต่ตอนนี้โดนตบแล้วแหละผักตบแล้วแหละ
โอ้ยเหี้ยหลุดปะวะ
ปลาเมื่อกี้เนี่ย
มันดึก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 อ่ะแล้วมันติดผักตบไง
เมื่อกี้นี้เนี่ย ปลาจังหวะแรกอ่ะ แสดงว่ามีตัวเนี่ย สำหรับมือใหม่นะ เนี่ยบางคนเขาบอกว่าเนี่ยเราจะปั้นตะกร้อนะครับ คุมเป็นลูกกลมๆอย่างที่ผมทำนะครับแล้วก็อัดแน่นๆ มันจะเป็นลูกแบบนี้เลยนะลูกใหญ่ๆนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย ทำไมเราถึงต้องเกี่ยวตัวโฟมนี้เห็นไหมเห็นโฟมไหมเนี่ยผมเกี่ยว2เม็ดเลยนะครับปลามันจะมากินได้ยังไงนะครับหลักการและทฤษฎีของมันก็คือว่า ลูกใหญ่ๆเนี่ยเวลาอยู่ในน้ำนึกภาพอยู่ในน้ำตะกั่วเนี่ยนะครับก็จะกดตะกร้ออยู่ กดเสร็จปุ๊บอาหารเนี่ยก็จะอยู่หน้าดินอย่างนี้ ลองนึกภาพตามนะแต่โฟมเนี่ยพอมันได้เกี่ยวกับตัวเบ็ดนะครับ อาจจะยกขึ้นมาหน่อยนึง แล้วถ้าเป็นปลาแนวแบบ ยี่สก ปลายี่สกเนี่ยเขาก็จะมาดูดอาหารตรงเนี้ย สุดท้ายแล้วเขาจะมาพลาด ดูดโดนโฟมเขาคิดว่าเป็นอาหาร ก็จะมาถ่ายทอดให้ฟังบางคนงงไงเฮ้ยมันจะกินโฟมได้ไงจริงๆมันไม่ได้มากินโฟมมันกินอาหารที่แตกอยู่ข้างๆแต่พอเบ็ดมันยกเนี่ยนะครับ มันก็มีสิทธิ์พลาดที่จะโดนก็คือเนี่ยประมาณนี้ชิ่งก็ประมาณนี้นะครับ ตกหมายธรรมชาติเอาชิ่งใกล้ๆพอประมาณคืบหนึ่งก็ได้ โอเคเดี๋ยวดูว่าทฤษฎีมันจะได้ตัวปลาอย่างที่พูดไปหรือเปล่าติดตามชมกันต่อแต่เมื่อกี้ ดึง
ดึงแต่
ชัวร์เลยแล้วพาไปติดอะไรผักตบ
ผักตบแต่ที่สำคัญอันนี้นะครับ
ไอตัวนี้ผสมกับลำได้เพราะมันมีฟีโรโมนอยู่
เออ ใช่
อืม อืม ดีกว่ารอปลาเยอะเลย <laughs> ดีนะที่ซื้อมา ได้จัด แม่ครัวครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำอะไรให้กินครับผม
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาค่ะ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ปอกหอม
หอมเหรอ
หอม
หอมได้ฮะ
หอมได้
อ๋อหอมได้
มึงแดกไม่เกรงใจคนเกี่ยว มึงเอามีดเล่มใหญ่มามึงก็ไม่บอก
อืม
ติดกลางเส้นอ่ะ
รอเส้นสุกค่ะ
เส้นนี่สปาเกตตี้นี่ต้มประมาณกี่นาทีครับ
7 นาทีค่ะต้องรอน้ำเดือดกันนะ
อ๋อ อ๋อต้องรอน้ำเดือดก่อนใช่ไหมไปฟังใครมาเนี่ย อ๋อคนนู้นใช่ไหม
เจ้าของชยามิ
นี่เจ้าของชยามินะฮะ
ขึ้นอยู่กับเบอร์เส้นเลย
เหมือนมีความรู้อะ
นี่ อันนี้น้ำแดงใส่แล้วขาวปะ
เอ็มร้อย
แต่หน้าเราได้นะ
<laughs>
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย ทับตีนกู มึงปั่นและ อันนี้นี่ติดตามได้ที่ IG เดี๋ยวขึ้นไว้นะฮะ IG ตึ๊ดแล้วก็มี Facebook ด้วยใช่ไหม อ๋อนี่รับขายของถ้าสมมุติแบบสั่ง X10 ซองทองมานี่ชมพู่จะเป็นคนตอบใช่ไหม
ใช่เป็นแอดมินค่ะ
อันนี้น้อง อ๋อน้องสาวนะยู
น้องจ้ะ
<laughs> จะอ๋ออันนี้น้องผู้นี่ก็ทำอยู่ร้านบ้านขวัญเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้อีกตึ๊กมีเพจร้านใช่ไหม
โอเคแม่ไม่โกรธละ
เฮ้ยเอาอะไรมาเนี่ย ซ่อนไว้ในกระเป๋าเจอด่านทำไงเนี่ย นี่โหระพาเลยนะ <laughs> โหระพาจากที่ไหนครับเนี่ย
บ้านขวัญค่ะบ้านขวัญ
ตึ๊กตึ๊กขึ้นอีกว่า ฝากไปติดตามที่เพจบ้านขวัญ
บ้านขวัญ
อร่อยที่สุดในปราจีนบุรีแล้วนี่
แต่ก็สู้ชยามีนไม่ได้นะ
เฮ้ยมาแล้วเจ้าของปุ๊บขึ้นชยามิตรตึ้ง
แล้วก็ใส่กระเทียม
ดูน่ากินจัง
ไม่หนูไม่อ่ะเอาใส่ผักไปเลยนะ
หมดแล้วแต่
พี่ยูใส่กุ้งให้หน่อย เออกุ้งไม่สุก นะ
น่ากินว่ะชมพู่ อะไร
ชิมหน่อย
ให้ผมชิมเหรอ แล้วมันไม่ร้อนนะ
ร้อนเปล่า เป็นไง ได้ไหม
อร่อย
แค่นี้เลยเหรอ เติมอะไรอีกไหม
เค็มนิดนึง
เค็มไปนิดนึง
เราต้องเค็มอีกหน่อยนึง
เอาเค็มนิดนึงเหรอ ช้อนแล้วกันไม่ใส่น้ำปลา
เนี่ยเอาดิใส่ทำไมมันวุ่นวายจังวะ เหมือนกูถ่ายอยู่หลายคนตอนนี้ หูน่ากินหน่อยชมพู่
กูเหรอ
ต้องถามคุณผู้ชมว่าชมพู่น่ากินไหม ผมว่าชมพู่น่ารักมากเลยนี่
เฮ้ยนายคิดอะไรกับหนูรู้เปล่าเนี่ย
น่าคิดเลยเนี่ยขาหนูขาวมากเลย แต่กินนี้แล้วบอกว่าอร่อยนะ เป็นไง ก็ทำเองอ่ะก็ต้องบอกว่าอร่อยดิ
เยี่ยมมาก
ไม่เชื่อมากเลยเหรอ
อร่อย
อร่อยนะ
แต่มันจืดไปหน่อยนะอยู่
เราชอบกินเค็ม
ติดปลาหรือเปล่า
อร่อย
เฮ้ยอันนี้กุ้งที่บอกตกมาเนี่ย
ค้นหาของกุ้งขาว
ตอนแรกน้ำมันแรงไง
Very good
จะโดนกระเบนต้อนง่ายครับผมเอาไปใส่ไปกินเศษอาหารในบ่อปลากระเบนครับ ผมเพาะกระเบนไว้ครับ
อันนี้คืออะไรแบตหมด เดี๋ยวผมทำออกให้
ห่วยไม่ได้สาระคลิปแม่งอ่ะ เขาบอกว่าต้องดูคลิปนะยูมีสาระ สาระเลวดิเหี้ย
<laughs> ปั่นประสาทได้
ได้สาระเลยเหี้ย หวังว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรจากผมนะฮะ ในการทำออกซิเจน
ทำไมเนี่ย
นี่คุณละพินไพวันออกจากป่ามาแล้วเหรอครับ
โอ้ถ่ายทำไม
เฮ้ยผมอยากถ่ายทำไมอ่ะ ยิ่งไม่ให้ถ่ายผมยิ่งชอบ นี่คุณละพินไพวันนะฮะเจ้าของแพเจ้าของแพเดี๋ยวขึ้นเฟซบุ๊กให้ตึ้งตึ้งนี่
เนี่ย
เหี้ยพอกล้องเปิดเหยื่อดีใช่ป่ะ
เหยื่อเขาดีนี่นะใครรู้ไม่รู้วิธีนะเปิดซองเทน้ำต้มก่อนใส่มาม่า
ผอมตกเป็นไงเป็นไงเป็นไง
พวกปลามันไม่ค่อยฉลาดคือของดีๆแม่งไม่ยอมมากินกัน
วันนี้ใช่ไหม
ทุกวันเลย
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว โดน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 นี่ Exit Plus ไม่ต้องโฆษณาตัวแค่นี้เอาไปกลับบ้าน
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันก็ได้ครับตอนนี้ฝูงเริ่มเข้าแล้ว นี่สุดยอด Exit Plus
นี่อ่ะเสร็จแล้วก็โยนลงไปให้มันแตก
ยังไม่ได้
วันนี้ได้หลายตัวแล้วเนาะแต่ปลาไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ
ขนาดไม่ค่อยเข้าเนี่ย
มันก็พอได้อยู่
พอได้อยู่อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว Exit Plus มันว่ะ
เอาอีกแล้ว
เอากลับไปเลี้ยงเอากลับไปเลี้ยงนี่ดูกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้นี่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 ในนี้ในนี้ในนี้ว้า เอากลับไปให้ปลากระเบนแดก โอ้ อากาศอย่างดี ทำอะไรดีวะ ตกปลา หรือหาอะไรกินดี อากาศดีมากครับเช้าๆ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:50 7 โมง ว่าจะ ตกปลาต่ออีกแป๊บหนึ่งดีกว่านะ ชิวจัด กดทุ่นลงมาเลย โอ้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 โดนอะไรก็ไม่รู้อุ้ยปลาแรดเย็ดเคได้ปลาแรดว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว่าแล้วอะไรกดกดอะไรกดกด อะไรกดกด สู้ดีว่ะ เชดไซส์สวย สัตว์เอ้ยว่าแล้วอะไรกดกด อะไรกดกด
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고.